อยากกินไม่ใช่ปอบ
โอเค อืมร้อน
ร้อน
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับช่อง
Ornny friendly
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
เราอยู่ที่ห้องครัว
อ่ะ นี่เราจุดไฟเรียบร้อยแล้วมันจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ เราอยู่ที่ห้องครัวซึ่งเราจะมาทำอะไรในห้องครัวถ้าเราอยู่ในห้องครัว
เราก็จะมาทำอาหารสิคะ
Oh my god.
ใช่แล้วเราจะมาทำเมนูอะไรกันดี เพราะว่าก่อนหน้านี้ออนก็เคยทำนะคะ ที่ลงไปอ่ะคลิปนี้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 
เยอะมาก
หลายคลิปอันนี้นะคะ ซึ่งคือเป็นการทำอาหารที่ไม่เห็นหน้าเจ้าของทำก็อาจจะไม่เชื่อว่าโอ๊ยทำเองเหรอทำไมดูน่ากินจัง ดอนลงตัวเอง ก็วันนี้ก็จะมาให้เห็นหน้าชมหน้าของเจ้าของนี่ <laughs> ก็คือคนนี้
ก็คือคนนี้
วันนี้ก็จะมาทำแกงเขียวหวานนะคะ ซึ่งแบบจะมีจะเป็นสูตรของบ้าน ไม่ใช่ว่าสูตรหรอกมันก็รสชาติบ้านออนอะใช่ปะ
ที่รสชาติไม่เหมือนกันอ่ะอืม
ก็ใช่ ค่ะ ก็อุปกรณ์ก็จะมีตึงตึง <laughs> ไม่ใช่ค่ะ ก็จะขึ้นให้นะคะ ตึงนี่ค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะคะ
นี่ค่ะ
อย่างแรกเนี่ยเราจะมาหั่น
แต่
เจ้าวู
ตอนนี้เราหั่นเสร็จ้แล้ว
เราหั่นเสร็จแล้วนะคะ นั่นก็คือเจ้าน้องมะเขือนั่นเองมะเขือเปราะหรือมะเขือเจ้าพระยาก็ไม่รู้ว่าตั้งแต่ออนเกิดมา
เจ้าพญา ไม่มันได้ทั้งสอง
ใช่เหรอ
อืมมะเขือเจ้าพญาจะมะเขือเปราะใช่เหรอมะเขือเปราะนี่เออเออเราคิดว่ามะเขือเปราะที่อันยาวๆนั่นน่ะ
ก็ ใช่เหรอ
ไม่ใช่มันก็เหมือนกันนั่นแหละไม่รู้
ใช่เหรอ
<laughs> ไม่รู้
อันต่อไปนะคะ ทุกคนออนจะมาหั่นเนื้อไก่นะคะ
เนื้อไก่แบบสดๆเลยนะไอ้เออ
มันก็ต้องสดอยู่แล้วป่ะซึ่งเอาออกจากตู้เย็น
ไอ้เออ มันนิดอยู่นะ
ไม่นิดหรอก
อ่ะไม่เป็นไร
เนาะ เหรอ งั้นเราจะมาหั่นเจ้า
อื
อ่า
มอยากกินไม่ใช่ปอบ <laughs> ไม่ใช่
อยากกินวะซัน อะไรอ่ะ มาหั่น
<laughs>
โอ้
เอาอันนี้สิเธอก็พังหมดแล้วโอเค
นี่นะคะ ทุกคนเราจะมาหั่นเนื้อไก่กัน ซึ่งแบบมีดก็เป็นมีดแบบ
บ้านๆอ่ะ
<laughs> ก็เราเป็นคนบ้านๆอะ ใช่ปะ
ใช่ อยู่ติดดินอ่ะไม่ใช่อยู่ติดสวรรค์
ใช่ <laughs> อะไรครับเนี่ยนี่นะคะทุกคนกระทะ มีจุ <laughs> เราจะมาตั้งกระทะจากเอ่ยที่อันนี้ก่อนเพราะว่ามีน้ำนะคะเราต้องทำให้กระทะมันแห้งก่อนไม่งั้นนี่ มันแบบว่าใส่เนื้อเราจะกระเด็นใส่
น้ำมันจะกระเด็นใส่ตัวแล้ว
ใช่แล้ว
เราก็จะเจ็บ
ใช่ค่ะทุกคนเราก็กระทะร้อนแล้วเราก็จะมาใส่น้ำมันเป็นน้ำมันอะไรกัน น้ำมันทับทิมก็ไม่รู้ใส่ไปมีอะไรก็ใส่ไปนะคะซึ่งยังไม่ได้แค่
ไปเก็บหรือยัง <laughs>
โอ้
ยากนะ
อืม ดึง
เฮ้ย
บ้า บ้าบอนะ
ใส่เข้าไป
ไม่ต้องใส่
วู้มันโอ้ย
อุ้ย จะใส่ เจ้าน้องไก่นะคะทุกคน
ตากล้องไม่อยากอยู่แล้ว ตากล้องไม่อยากอยู่แล้ว
แล้วพอเนื้อไก่ เอาเสื้อลงไป มันไม่เป็นไรเอาซื้อ เอาซื้อ
<laughs> ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรจริงๆ เป็นคนทำกับข้าวเป็นแต่กลัวน้ำมันกระเด็น ตู้เคยไปบ้าก็รู้ตัวนะว่ามันไม่ได้เจ็บอะแต่ก็กลัวเนาะอ่า
มันก็เลยอุทานมา
อุ๊ย
เจ็บ ไม่มีคำว่าเจ็บมีแต่คำว่าอุ๊ย
หรอ
ใช่
งั้นเราพักไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยมาคนนะคะ
บ๊ายบาย
One hour later.
ทุกคนอย่างต่อไปเนี่ยรอเนื้อสุกใช่ปะเราก็จะมาแกะใบโหระพากันนะคะ
หอม
อ่า
เหม็น
ยอด
<laughs> อ้าย
งั้นเราไปแกะกันเลยนะคะค่ะทุกคนอย่างต่อไปเนี่ยมันขาวคืนเราจะใส่ พริก ใช่ไงวันนี้ไม่ได้ซื้ออันนี้มา
พริกหนุ่ม
ใช่แล้ว ใส่หมดเลยเอ้ยคนด้วยเดี๋ยวไม่
ขอแบบไม่ไหม้นะคะ
คือมันกระเด็นอ่ะพริกกระเด็นใช่ละ เราต้องคั่วให้พริกมันหอมก่อนนะคะ
โอ้วันนี้พี่ออดเป็น ทุกวันนั่นแหละ เป็นแม่ครัวตลอดเลย
แล้วก็ไอคนที่ถือกล้องนั่นแหละจะเป็นผู้ช่วย ออน
<laughs>
เอาให้มันแห้งแล้วก็เอาให้มัน หอมก่อน
ตอนนี้ก็ไม่ได้กลิ่น <laughs> เฮ้ยโควิดหรือเปล่า no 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 no
เดี๋ยวก่อนนะคะทุกคน บ้านออน
ต่อไปนะคะเราก็จะใส่น้ำ
เรา เราจะกลับบเอ้ยเราจะกลับปริมาณกะปริมาณในกระทะเอานะคะ
ใส่
เตรียมตัวใส่นะคะ เฮ้ยไม่ใส่กะทิก่อนเหรอกะทิเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังก็ได้
บ้าหรือเปล่า
หอมแล้ว เดี๋ยว
หอมมากอ่ะ กะ
กะทินี่มันหอมมากๆ
กะทิ กะทิอร่อยมากกินแบบนี้โคตรอร่อยเลย จริง
โอเค แล้วเราก็
คน
มาคนนะคะ
โอ้หอมอ่ะ
คนให้เขาเรียกว่าอะไรกะทิแตะ แตะ
แตกตัว
แตกมัน
เออ
ใช่เอาให้มันหอมก่อน
แต่ละคำนี้ใช้ถูกไหมเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวเราไปดูตอนที่ทำเสร็จเลย
ค่ะ
ข้ามต่อ
Two hours later.
นี่นะคะทุกคนคือแบบ น่ากินสุดๆเลยอ่ะ
หอมไหมไม่ได้กลิ่น
ข้างในดูเหมือนไม่น่ากินนะขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะใส่น้ำนะคะ โอ้โหแทบไม่เห็นเลยอะแสงเธอ
โอ้ใส่ลงไปเลย
อย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะเราจะมากะ มื้อเย็นเนี่ยเราจะไม่ทำเยอะเดี๋ยวมันแห้งอะน้ำแห้งเอาใส่ให้หมด ก็ประมาณนี้นะคะ
อืม
เราก็ จะไปปรุงกันเลยค่ะ
ไป
เอาว่า สองช้อนนะคะตามด้วย ชูรสป่ะ ใส่
是อายิโนโมโตะ
ใช่ใส่ไหลก็แซ่บหลายใส่หน่อยก็แซ่บหน่อย
แมนกะ
ซีอิ๊วขาว ออนจะบอกว่า วันนี้บ้านออน อะไรนะน้ำมันหอยเบิร์ด
Oh my god.
เบิร์ดแล้วเบิร์ดแล้ว
มันเบิร์ดนานแล้วแหละ ไม่แค่ไม่ได้ไปซื้อเฉยๆเราจะมาใส่น้ำตาลกันนะก็กะปริมาณเอาเพราะว่าความหวานแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ได้เสียงแม่ไหม
ได้ยินเสียงสิ
แม่บอกว่า
หวานอะไรอร่อย
แม่บอกว่าอย่าใส่เยอะหวานเกินไปก็ใส่ไม่ได้
โอเคนิดเดียวพอละ
เดี๋ยวก็ถ้ามันไม่หวานก็สามารถเติมได้แต่ถ้าแบบ น้ำเยอะแล้วถ้าแบบใส่เยอะแล้วแก้ยากนะทุกคน โอเคงั้นเรารอให้น้ำเดือดกันเลยค่ะไป ทุกคนมันก็เดือดแล้วเดือดมากๆไม่เชื่อเดี๋ยวออนให้ดูมา ขยับมานี่ เราก็ พร้อมที่จะใส่ เจ้ามะเขือกันแล้วเมื่อกี้แช่ด้วยเกลือนะคะเพื่อไม่ให้มัน
คัน
ใช่แล้ว
มาถือตกลงไปนี่คือจบแล้วใช่ไหม
ว้าว เดี๋ยวนะ น่าทานปะ
น่าทานมาก
นี่ค่ะ
แบบอืม อืมหนังไก่มาเลยอ่ะ <laughs> โอ
เราก็รอ้ให้ต้มเดือดอีกสักหน่อยมันยังไม่ได้นะคะ
ดูทุกคน ดูไฟดูไฟ
อ่ะ
อืม โอเค
อืม สุดท้ายเราจะมาใส่ใบโหระพากัน
ก็รู้
ใส่ให้หมดเลยค่ะ
เราไม่ใส่เยอะ เราไม่ใส่เยอะเพราะว่ามันก็ อืม เยอะ
อืม คนนะคะ โอเค เราจะตักกับข้าวไปกินแล้ว ซึ่งเราหิวมากค่ะ นี่
น่ากินอ่ะ
โชว์ไงโชว์ จะมาตักกับข้าวฝีมือที่เราทำไปเมื่อกี้เนี่ยมากินดูว่า มันสิเข้ากันบ่
เข้ากันแน่นอน
หืม นี่นะ
ไม่มีเนื้อเลยอ่ะ เออ
อืม ร้อน
ร้อน <laughs> คำเดียวเลยค่ะว่าร้อน
เดี๋ยวมา
อืม ดูแม่อร่อยมาก แต่ตอนกลืนเข้าไปมันจะมีเผ็ดๆนิดนึง อร่อย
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 กินไป ตักอีกคำหนึ่ง คำนี้ต้อง สุดยอด มันอร่อยมาก
จริง
หรือว่าเราหิวข้าว
เราหิวข้าวมาก
อร่อยเพราะหิวข้าว
ไม่ อะไรก็มาเหอะกินได้หมด แต่อันนี้อร่อยจริง
อ๋อ มาแย่งข้าวพี่สาวกินว่ะ
อ่า <laughs>
ร้อนแล้ว
อร่อย
งั้นเราขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบาย ก็เดี๋ยวสุดท้ายนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
แล้วกดกระดิ่งเลยนะคะ
แล้วก็
เป็นกำลังใจให้พี่ Ornny ด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
ไปกันค่ะ